And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพุธที่ 13 สิงหาคมนะครับ วันสุดท้ายของ eFootball ภาค 2025 วันนี้เกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตเป็น eFootball 2026 หรือว่าเวอร์ชัน 5.0.0 นะครับ ปิดปรับปรุงในวันนี้เลยนะครับผมเริ่มเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมใครมีภารกิจอะไรใครมีสิ่งที่ต้องค้างค้างที่ยังไม่ได้ทำในเกมนะครับผมก็ทำให้เสร็จสิ้นภายใน 5 โมงเย็นวันนี้นะครับ ID นี้ผมพลาด login ไปวันหนึ่ง50 ทองเนี่ยพลาดเซ็งมากเสียดายนะครับไม่ครบนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสรุปกันในหลาย ๆ เรื่องนะครับที่หลายคนก็ยังข้องใจอยู่ว่าควรจะทำยังไงดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพ็คนะครับเรื่องของนักเตะนะจะหายหรือเปล่า โดยเฉพาะตัวร่างทรง เราจะจำเป็นต้องขายเลยไหมจะจำเป็นจะต้องโอน skill ในตอนนี้เลยไหมนะครับแล้วมีอะไรที่สามารถเก็บไว้ในเกมภาคหน้าได้ไหมเหมือนกับภาคที่แล้วที่เราสุ่ม epic ฟรีกันเนาะจากตั๋วต่อสัญญาหมดนะครับคือเราควรจะต้องทำอะไรก่อน5โมงเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้พาทุกคนไปดูกันนะครับไปก่อนอื่นนะครับมาตรฐานเลยครับผมก็เดี๋ยวปิดปรับปรุงเนี่ยมันจะมีการอัพ patch นะครับอัพ patch ปุ๊บเนี่ย เรื่องของ ID เนี่ยก็สำคัญนะครับโดยเฉพาะใครที่เล่นเป็น ID หลักแต่ว่ายังไม่ได้ผูก ID นะครับแนะนำให้เข้าไปผูก ID เด้อเข้าไปที่ Support ตรงนี้นะผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับมีคลิปสอนเยอะนะครับในการผูก ID นะครับให้เป็น Konami ID ติ๊กถูกแบบนี้นะครับให้เป็นลิงก์แบบนี้นะครับแสดงว่าผูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้คนที่ไม่ได้ผูกเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ID จะหายนะคือ ID จะหายแบบเราไม่สามารถเข้าได้ก็ต่อเมื่อ 1 คุณไม่ได้ผูก ID แล้ว 2 คุณไปลบแอปนะครับผมบางทีเนี่ยมันเกิดกรณีที่โหลดไฟล์ข้อมูลจำนวนมากเนี่ยปริมาณสูงเนี่ยบางคนมันโหลดนานนะมันโหลดนานแล้วมันค้างนะครับผมหลายคนก็ไปลบแอปเลยอะลบลงใหม่อะไรเงี้ยมันมีกรณีที่ error ไง error แก้ยังไงก็ไม่หายต้องลบแอปลงใหม่เนี่ยพอลบแอปลงใหม่ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ได้ผูก ID ไว้อะครับผม ID นั้นเราก็จะเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการโหลด patch โหลดอะไรเนี่ยถ้าถึงแม้ไม่ได้ผูก ID เนี่ยก็ปกติก็จะสามารถเข้าได้อยู่นะครับผมยกเว้นบางกรณีสำหรับใครที่ใช้แอปโคนนะผมเคยเจอกรณีที่อาจจะแบบปั้น ID ไก่ไว้ หรือว่าเก็บทองฟรีไว้ ID ละร้อย ID ละร้อยเนี่ยฮะเพื่อจะรอแพ็คเนาะถ้าแอปโคนบางแอปเนี่ยบางทีมันไม่ลิงก์กับแอปหลักนะครับเคยเจอกรณีที่ไม่สามารถเข้าได้ คือเหมือน patch ที่แล้วเลย ถ้าจำไม่ผิดคือ 4.2 นะครับคือมันจะมีเด้งขึ้นมาให้เราเปลี่ยนภูมิภาคนะครับเปลี่ยนประเทศและวันเกิดเนี่ย iPad นี้แหละนะครับบาง ID บางแอปโคนนะครับผมไม่สามารถเข้าได้นะครับก็ต้องทิ้งอันนั้นไปเลยนะครับผมส่วนใครที่รีไว้นะครับก็ชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่ามันจะสามารถเข้าได้หรือเปล่า มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ผูก ID ไว้ โดยเฉพาะใครที่เล่น ID นั้นแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น ID ทองแบบยังไม่ได้สุ่มตัวเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะเรื่องของการผูก ID นะครับต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยในเกมภาคนี้เนี่ยตัวเกมค่อนข้างวางแผนมาค่อนข้างดีนะครับคือเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของการเตรียมตัวสู่ภาค 2026 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของรางวัลนะครับของรางวัลที่อยู่ในกล่องจดหมายอะไรพวกนี้นะหลักการมีอย่างเดียวครับก็คืออะไรที่จะหมดอายุฮะเราควรจะต้องรับนะครับอย่างเช่น Daily Game เนี่ยมีก็ต้องรับนะครับผมแต่ถ้าอันไหนที่ไม่หมดอายุเนี่ยอันนี้เราอาจจะไม่ต้องกดรับก็ได้นะครับอันนี้มีเปิดฟรีด้วยนะครับผมสำหรับ ID บาซินเพราะว่า ID ผมเพิ่งย้ายไปบาซิน นอกจากของรางวัลในกล่องจดหมายแล้วนะครับก็จะมีใน mission นะครับผมบางภารกิจนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดรับนะฮะอันนี้ก็ไปกดรับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะผมว่าเป็นพื้นฐานที่หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับผมแต่ละกิจกรรมมันมีเวลาบอกอยู่แล้วนะถึงแม้ว่าจะไม่มีอัปเดตเราก็ควรเข้าไปกดรับอยู่แล้วนะครับแต่อันพิเศษก็คือไอ้ที่เป็น Career Objective ตรงนี้นะครับ Career Objective ตรงนี้นะคือบาง quest นะครับผมมันจะมีการยกเลิกแล้วมันก็จะมีการแทนที่ด้วย quest ใหม่นะครับผมก็ควรจะต้องกดเข้าไปรับนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เสียดายนะครับแต่รางวัลมันก็ไม่เยอะหรอกครับดูดิ 2,000 GP item up 1,000 อะไรเงี้ยนะเนาะถ้าลืมก็ไม่ต้องเสียดายอะไรครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เป็นรางวัลใหญ่อะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครเสียดายใครงกนะ <laughs> ก็ไปรับไปเรียบร้อยนะครับแต่ที่สำคัญครับผมสำหรับแพ็คที่จะหมดเวลานะก็คือ Daily Game ครับ Daily Game เนี่ยเดี๋ยวผมยิงจุดโทษก่อนวันนี้วันสุดท้ายเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงแลบที่เท่าไหร่แล้ว ID นี้นะ Daily Game เนี่ยมันจะปกตินะมันจะรีเซ็ตใหม่ทุกๆภาคนะครับผมก็คือของรางวัลแลบต่างๆจะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่า ตัว Epic Free ที่อยู่ใน Daily Game เนี่ยในเกมภาคใหม่เนี่ยจะมีใครบ้างนะครับผมก็เก็บไว้เป็นความทรงจำสำหรับภาคนี้นะครับโอ้โหไม่ทัน100ทองสุดท้ายเนี่ยในแลบพวกเนี้ยมันจะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับผมของรางวัลอีปง Epic พวกนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนตัวใหม่หมดเลยนะครับแต่ณวันนี้นะตอนนี้เรายังไม่มีใครทราบนะครับว่าจะมีตัวไหนมาให้เราได้ลุ้นได้เปิดกันบ้างนะครับผมบางคนบอกว่าอองลีไหมซีลงซีดานไหมยังไม่มีใครทราบนะครับอันนี้ก็ถ้ายังไม่ได้เปิดนะก็ไปเปิดกันให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วไม่ขยายเวลาแล้วนะครับกดรับให้หมดก่อน อันนี้ไม่ต้องตกใจนะเป็น ID บาซินนะครับ <laughs> มันก็เลยมีให้เปิดฟรี Epic นี้นะครับเนี่ยครับ Daily Game นี้นะฮะเดี๋ยวมันจะรีเซ็ตมันจะล้างมาใหม่หมดเลยนะครับก็จะมีนักเตะชุดใหม่มาแต่ถ้าใครที่ลืมกดแล้วลืมตัวที่สำคัญแล้วก็เสียใจด้วยนะครับผมไม่มีชดเชยนะอันนี้ปกติแล้วไม่มีชดเชยนะครับสำหรับ Daily Game นะครับก็พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผม ต่อไปครับสำหรับตัวร่างทรงแล้วกันนะตัวร่างทรงที่ต้องเปิดแพ็คด็อกบาร์ให้ดูเนี่ยไอ้แพ็คด็อกบาร์นี่เราต้องเปิดอยู่แล้วถูกปะนะเผื่อเราเปิดได้ด็อกบาร์หรือไม่ก็การ์ดไฮไลท์เนี่ยเอาไปเอาเก็บเศษ booster ก็ได้ใช่ปะนะครับแต่ว่า ในจำนวนเนี้ยมันจะมีนักเตะที่เป็นนักเตะเขาเรียกว่านักเตะ default player นะ default player แบบพวกนี้นะครับผมเนี่ยที่เป็น1ดาวแต่คำเตือนนะครับมันไม่ใช่ทุกตัวนะครับก็บางคนเนี่ยอาจจะเอาตัวที่เปิดได้จาก Daily Game Dog Bar ตรงนี้นะครับไปใส่ skill ไว้นะไม่ใช่ตัวนี้นะนี่ได้อเล็กซานเดอร์อิซักสักกลินนะครับผมกำลังมีข่าวเลย <laughs> เนี่ยบางคนเอาตัวร่างทรงจากแพ็คด็อกบาร์ตรงนี้นะครับผมไปใส่ skill ไว้นะครับแล้วไปทำเป็นตัวร่างทรงถามว่าทำได้ไหมได้นะครับผมแต่ว่าถ้ารายชื่อที่อยู่ใน Daily Game ทั้งหมดนะครับเนี่ยการ์ด standard ที่อยู่ในแพ็ค Daily Game ทั้งหมดเนี่ยในตู้นี้มันมี 50 ตัวถูกปะมีด็อกบาร์1นะครับมีการ์ดไฮไลท์4รวมเป็น 5 นะครับและอีก 45 ตัวนะครับผมในจำนวนเนี้ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่า default player นะครับหรือว่านักเตะดั้งเดิม นักเตะเริ่มต้นของการเล่น ID เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมอย่างเช่นนี่ตัวนี้นะครับจำชื่อได้นะครับมอนโดวานุอะไรอย่างงี้นะไอ้พวกนี้เป็นตัวร่างทรงที่ปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว default player ที่เกมให้มาตอนเราเริ่มเล่น ID นะนักเตะชุดนั้นน่ะมันจะเป็น default player คือไม่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับแต่ในจำนวน 50 ตัวเนี่ยนะ45 ตัวเนี่ยนะนักเตะบางคนอาจจะมีอยู่ในชีวิตจริงก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใครบ้างนะเพราะว่าตัวเริ่มต้น default player มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะครับลอมบาร์ดี้นี่น่าจะใช่นะครับที่พูดแบบนี้เพราะอะไรครับคือเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนการ์ดไงทุกคนจากประกาศของการอัปเดตใหญ่ทุกครั้งนะครับมันจะมีการเปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ดในที่นี้หมายถึงการ์ด standard เท่านั้นนะครับเนี่ยจากประกาศนี้นะฮะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนการ์ด standard เท่านั้นนะครับผมการ์ด standard เนี่ยที่ไม่ได้ไปต่อเช่นพวกนักเตะแขวนสตั๊ดนักเตะเสียชีวิตนะครับนักเตะที่ย้ายไปเล่นในลีกที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอย่างดิโก้โชต้าการ์ด standard เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนการ์ดเหมือนกันเป็น unavailable player นะครับผมก็คือเป็นการ์ดที่ไม่สามารถเอาไปเล่นได้ ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ ไม่สามารถที่จะเอาไปโอน skill ได้อีกแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะตรง player manager นะครับเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนที่ตุนตัวร่างทรงไว้เป็นห่วงว่าไอ้ตัวร่างทรงเนี่ยจะหายหรือไม่นะครับจริงๆต้องเปลี่ยนจากคำว่าหายเป็นคำว่าใช้ไม่ได้นะครับก็คือ unavailable player นะครับ ก็คือแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า unavailable player นะครับ ไม่ได้ถูกแบนนะ คือไม่สามารถที่จะไปโอน skill ได้ ไม่สามารถเอาจับลงเล่นลงสนามได้นะครับผมทำได้อย่างเดียวคือขายทิ้งนะครับ นักเตะตามที่ผมบอกอ่ะ เฉพาะการ์ด standard นะ ไม่รวมพวกการ์ด feature การ์ด trending การ์ดไฮไลท์ การ์ด epic showtime ไม่มีนะ ไม่หายไปไหนนะครับผม เฉพาะการ์ด standard นะครับ แต่ทว่าจากประกาศนี้นะครับผมเขาบอกว่าการ์ดเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นการ์ด standard ใน patch 5.2 นะทุกคนนะ ดูดีๆนะ เวอร์ชั่น 5.2 นะครับผมประมาณปลายปีนะครับ ประมาณปลายปีนี้นะครับผมยังไม่ได้เป็น unavailable player ในเวอร์ชั่น 5.0 คือวันพรุ่งนี้นะครับ คือยังไม่เปลี่ยนนะ มันก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าจากข้อความประกาศนี้เนี่ยการ์ด standard ยังสามารถใช้ได้อยู่ รวมถึงตัวร่างทรงที่มี skill อยู่ด้วยนะครับผม มันมี 2 กรณีคือถ้าเกิดทางพี่โคเนี่ยใช้ตัว default player เป็นชุดเดิมนะฮะ ชุดเดิมก็คือตอนที่เราเริ่มต้น ID ใหม่อ่ะยังใช้ชุดนั้นในเกมภาคหน้านะครับ แสดงว่านักเตะเหล่านั้นมันก็ยังไปได้ไปต่อไง แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนชุด ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีเลยนะ ตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball เหมือนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เวลาเริ่มต้น ID ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นนักเตะชุดนั้นแหละนะถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรครับ ตัวร่างทรงเหล่านั้นก็ยังสามารถไปต่อได้ แต่กรณีที่ถ้ามันไม่ได้ไปต่อเนี่ย มันจะไม่ได้ไปต่อในเวอร์ชั่น 5.2 นะครับก็ช่วงปลายปี นั่นหมายความว่าเดี๋ยวหลังอัปเดต 5.0 นี้นะครับผมจะมีเพียงแค่ประกาศในเกมนะครับบอกว่านักเตะคนไหนบ้างที่ไม่ได้ไปต่อเหมือนกับภาคที่แล้วนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมตรงนี้นะฮะที่ Extra ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ Support Service and Info นะฮะกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีตรงนี้ให้เราเข้าไปดูว่า unavailable list นะครับเหมือนกับภาพนี้นะเหมือนกับภาพนี้ในปีที่แล้วที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับเนี่ยมันจะมี unavailable list ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปดูได้นะครับว่านักเตะ standard ของเราคนไหนบ้างนะครับที่จะไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ตอนนี้ในเกมมันยังไม่ขึ้นแบบนี้นะฮะเพราะว่าไอ้ปุ่ม unavailable list เนี่ยมันจะขึ้นหลังอัปเดตพรุ่งนี้นะครับหลังอัปเดตพรุ่งนี้เนี่ยปุ่มนี้มันถึงจะขึ้นตรงนี้นะครับและเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าในทีมของเราเนี่ยการ์ด standard คนไหนบ้างที่จะไม่ได้ไปต่อเข้าข่ายที่ไม่มีลิขสิทธิ์ต่อนะครับแขวนสตั๊ดเลิกเล่นหรือเสียชีวิตนั่นเองนะครับเฉพาะการ์ด standard นะผมย้ำเฉพาะการ์ด standard นะครับรวมถึงตัวร่างทรงด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจากประกาศนี้นะฮะ หมายความว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่มีนักเตะการ์ด standard คนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนเป็น unavailable list นะครับยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับก็สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวร่างทรงที่บางคนยัง สงสัยอยู่ว่าจะได้ไปต่อจะถูกลบหรือไม่นะครับเนาะถ้าจากประกาศนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนการ์ดเป็น unavailable นะครับจะเปลี่ยนหลังเวอร์ชัน 5.2 นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเวอร์ชัน 5.0 จะมีเตือนอีกทีหนึ่งนะครับว่านักเตะคนไหนบ้างที่จะไม่ได้ไปต่อที่เป็นการ์ด standard นั่นเองนะครับเวลาใช้ตัวร่างทรงนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปใช้ในตัว Daily Game นะอย่าไปใช้ในแพ็คด็อกบาร์นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะไปโดนตัวที่มันมีอยู่ในชีวิตจริงไงครับผมถ้าจะเอาปลอดภัยสุดนะครับควรจะไปเอาใน Standard Player List ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูตัวร่างทรงที่เป็น0 บาทตรงเนี้ยนะหรือว่าคุณถ้าเกิดคุณจำชื่อได้นะอย่างลอมบาร์ดี้อะไรเนี่ยนะจำชื่อได้ก็ใช้ตัวพวกนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในตัว default player ทีมเริ่มต้นนะอันนั้นอาจจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะนักเตะการ์ด standard 1ดาวบางคนเนี่ยเขาอาจจะเลิกเล่นนะ ในชีวิตจริงเขาอาจจะเลิกเล่นแต่ถ้าเป็น default player มันจะไม่เป็นตัวนักเตะที่ไม่มีอยู่ในชีวิตจริงไงทุกคนนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับโอเคอันนี้เรื่องของร่างทรงนะโอ้ใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะครับ ส่วนเรื่องของไอเทมต่างๆนะทองเอยนะครับผม GP เอยเนี่ยอันนี้ก็ไม่เคยหาอยู่แล้วนะครับผมเราได้เอาไปใช้ต่อในภาคหน้าอยู่แล้วนะครับก็ขอไปไวๆแล้วกันนะครับนักเตะต่างๆนะครับผมก็ได้ไปใช้ต่อในภาคหน้าทั้งหมดนะครับยกเว้นการ์ด standard บางตัวที่เลิกเล่นแขวนสตั๊ดหรือว่าย้ายไปในลีกที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับตามที่บอกแต่ก็ยังไม่ได้หายในวันพรุ่งนี้นะครับต้องรอ patch 5.2 นั่นเองส่วนการ์ดเขียวการ์ดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ได้ไปต่อทั้งหมดถ้าตามประกาศและก็ตามคอนเซ็ปต์เดิมนะครับไม่ใช่แค่นักเตะนะครับโค้ชด้วยนะโค้ชก็จะมีโค้ชบางคนที่อาจจะไปเลิกเป็นโค้ชแล้วอะไรเงี้ยนะอย่างสมัยก่อนก็จะมีเยเกนคอปนะครับที่ไม่ได้ไปต่อเหมือนกันนะ เนี่ยมันก็จะเป็น unavailable แบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้รู้สึกจะเป็นเยเกนคอปนะผมยังไม่ขายทิ้งเลย <laughs> ยังเก็บไว้อยู่นะเนี่ยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะเฉพาะโค้ชที่เป็นโค้ชใช้ GP ซื้อนะแต่ถ้าเป็นโค้ชที่เป็นโค้ชแพ็คอ่ะใช้ทองซื้อมาส่วนใหญ่ก็ไม่หายอยู่แล้วนะ มาถึงไอเทมต่างๆครับไอเทมที่เราเก็บตุนไว้เนี่ยเราควรจะทำอะไรกับมันหรือไม่นะครับผมไอเทมเพิ่ม skill แล้วผมจะกดไปกดมาเพื่ออะไรวะเนี่ยไอเทมเพิ่มตำแหน่งนะครับไอเทมเพิ่ม up level อันนี้ไม่หายอยู่แล้วครับเนาะ up level เอยนะครับผม skill เพิ่ม skill อันนี้ไม่หายอยู่แล้วนะครับระบบ skill ยังมีต่อนะครับผมไอเทมเพิ่มตำแหน่งก็เหมือนกันครับก็ยังไม่หายเหมือนกันนะครับผมแต่มีบางไอเทมที่เปลี่ยนชื่อนะครับอาจจะมีระบบใหม่ที่เปลี่ยนชื่อ rename ให้มันสอดคล้องกันนะครับผม booster ก็เช่นกันครับไม่หายเหมือนกันนะครับยังสามารถเก็บไปใช้ต่อได้นะครับแต่ทว่าในเกมภาคนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ดูเข้าข่ายว่าเราควรจะตุนไว้นะในภาคที่แล้วเรายังมีการตุนตั๋วต่อสัญญาไว้เนาะเพื่อจะไปสุ่ม epic นะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีระบบอะไรที่จะมีการชดเชยจากลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมพวกนี้นะครับผมเก็บไว้ไปใช้ต่อในภาคหน้าดีกว่าเนาะภาพรวมของ ID เรานะครับผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับหลักๆนะฮะก็คือกดรับของในจดหมายให้หมดนะครับผมในกรณีที่บางอันที่มันจะหมดเวลานะครับแล้วก็ภารกิจต่างๆเปิดแพ็คให้หมดนะครับหลักๆจะมีประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการอัปเดตนะครับเรื่องอื่นๆในภาพรวมก็จะมีสำหรับเกมเวอร์ชันใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเตรียมความจุให้พร้อมนะครับผม Android 2.7 จิกนะครับผมพื้นที่ว่างนะครับแต่ Android เนี่ยเวลาอัปเดตเนี่ยมันจะค้างๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับผมถ้าเกิดใครค้างแล้วกดปิดแล้วแบบลบลงใหม่เนี่ยถ้า ID ไม่ได้ผูกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันมีให้เปลี่ยนประเทศภูมิภาคเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดดูวันเดือนปีเกิดอีกหลังอัปเดตอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเคลียร์ความจุให้พร้อมนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รีบร้อนอะไรรอดูคลิปก่อนก็ได้นะครับรอดูท่าทีก่อนก็ได้นะครับผมว่าจะต้องกดยังไงอะไรยังไงนะครับ Android 2.7 นะส่วน iOS นะครับ 3.2 จิกนะครับเตรียมความจุให้พร้อมนะครับส่วนใหญ่ iOS พื้นที่ก็น่าจะพออยู่แล้วล่ะส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเวอร์ชันใหม่ 2026 ที่อยากรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คใหม่กิจกรรมใหม่นะครับระบบใหม่ gameplay ใหม่มีอะไรที่ตื่นเต้นจากเดิมสิ่งที่เราเคยพูดไว้ในคลิปที่ก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยช่วงเย็นนะครับมันจะมีงานเปิดตัวนะงานเปิดตัวก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสรุปให้รับชมกันนะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้แล้วบ้างนะครับผมจริงๆก็มีการเปรยออกมาตั้งแต่วันที่ 21 แล้วเนาะ21 ที่ผ่านมานะ21 เดือนที่แล้วนะครับผมว่ามีอะไรใหม่บ้างพวก Link Up Play เรื่องของ Treasure Link อะไรพวกนี้มันมีการเปรยออกมาบ้างแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นของภาคใหม่เพิ่มเติมอีกหรือไม่ติดตามรับชมเดี๋ยวสรุปให้รับชมกันในคลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับผมบางคนอาจจะเข้าใจผิดจากประกาศในเกมที่เด้งขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับประกาศนี้นะครับนี่นะบางคนอาจจะอ่านไม่ได้ทั่วถึงนะครับผม Japanese English Brazilian Portuguese Turkish Indonesian and Thai นะครับเฮ้ยมีไทยด้วยอ่ะพี่ในเกมจะมีเสียงพากย์ภาษาไทยจะมีภาษาไทยให้เราเลยเหรอครับพี่บางคน อาจจะเข้าใจผิดนะครับ ประกาศนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมี stream นะครับผมก็คือ eFootball Connect นะในช่วงวันนี้แหละช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็จะมีคำบรรยายเป็น 6 ภาษานะครับตามที่บอกเลย ญี่ปุ่น อังกฤษ บราซิล โปรตุเกส ตุรกี อินโดนีเซีย และไทยนะครับคือคำบรรยายใน stream นะครับคำบรรยายในวิดีโอ stream live stream เท่านั้นไม่ได้บอกว่าจะมีภาษาไทยในเกมนะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยมีหลายคอมเมนต์ว่าพี่จะมีไทยในเกมเหรอครับจะมีไทยในเกมเหรอครับผมโอ้ไม่ใช่นะครับผมเนาะเกมปิดปรับปรุงนะครับผมถ้าตามประกาศ5โมงเย็นวันนี้นะครับผมเปิดพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประกาศก็คือบ่าย3โมงตรงนะครับผมพฤหัสบดีนะแต่ว่าปกติก็ไม่ค่อยตรงนะครับอาจจะเลื่อนอาจจะไวกว่านั้นก็ได้ถ้าโชคดีนะครับหรือว่าอาจจะขยับไปนะครับก็ถ้าเอาสบายใจก็นู่นเลยฮะช่วงเย็นๆค่อยเข้าเกมก็ได้นะครับรอดูคลิปข่าวสารก่อนไปก่อนก็ได้นะครับโอเคครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ